กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะประเด็นนะคะ มาพูดคุยกันต่อค่ะกับหลักสูตรโตไปไม่โกงนะคะ หลักสูตรที่จะช่วยสร้างความรักแล้วก็มีการรณรงค์ในค่านิยมเรื่องของการไม่ต่อต้านเออต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะคะ มาพูดคุยกับทางด้านของรักษาการกันต่อค่ะว่าจริงๆหลักสูตรนี้มันมีหลักสูตรครอบคลุมเนื้อหาวิชาอะไรยังไงบ้างคะท่านรองรักษาการคะ
จะขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าเนื้อหาหลักสูตรเอ่อจะต้องครอบคลุมถึงความดีห้าประการ
อืม ค่ะ
นะคะความดีห้าประการที่จะช่วยสร้างชาติแล้วก็ต่อต้านการทุจริตนะคะก็จะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ดังนี้นะคะว่าในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
<coughs> ความซื่อสัตย์สุจริตนี่คือต้องต้อง เอ่อสร้างแล้วก็เสริมให้เด็กเนี่ยมีความยึดมั่นในความในความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่ถูกต้องดีงาม นะคะแล้วก็รู้จักแยกแยะสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดแล้วก็ปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นโดยโดยที่
อืม
ตัดความคิดที่ว่าเรื่องการคดโกงออกไป
อืม
นะคะ <coughs> อันที่สองก็คือการมีจิตสาธารณะ
ค่ะ
นะคะการมีจิตสาธารณะนี่หมายถึงว่า มีจิตสำนึกที่จะที่จะกระทำกิจกรรมใดๆเพื่อส่วนรวมโดยที่เด็กต้องมาจาก จากจากตัวของตัวเองนะคะไม่ได้ถูกบังคับจากคนอื่นนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยมีความตระหนักรู้ว่า
อืม ค่ะ
<coughs> รู้ว่า ความดีเป็นอย่างไร
อืม
นะคะคำนึงถึงส่วนสังคมส่วนรวมนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อตัวเองในการกระทำใดๆในการกระทำของตัวเองทุกในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เพื่อไม่เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม นะคะพร้อมที่จะเสียสละประโยชน์แล้วก็เพื่อตนเองแล้วก็รักษาผลประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วย
อืม
นะคะแล้วก็ความเป็นธรรมทางสังคม
ค่ะ
หมายความว่า <coughs> มีการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเสมอภาค นะคะไม่มีความเหลื่อมล้ำกันมีความเท่าเทียมกันอย่างมีเหตุผล
อืม
นะคะไม่เลือกปฏิบัติ ไม่เลือกปฏิบัติต่อเพศเชื้อชาตินะคะหรือว่าชนชั้นหรือว่าเอาสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมมาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
นะคะก็คือมีความเสมอภาค
อืม
นะคะแล้วก็ความ การกระทำ อย่างรับผิดชอบหมายความว่าไงคะการกระทำอย่างรับผิดชอบคือการมีจิตสำนึกในในในบทบาทและก็หน้าที่ของตัวเองแล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะเคารพกฎเกณฑ์กติกาของสังคมนะคะพร้อม
อืม
จะตรวจพร้อมให้การตรวจสอบ
ค่ะ
นะคะการกระทำแล้วก็หากมีการกระทำผิดก็พร้อมที่จะยอมรับ แล้วก็มีการแก้ไข
อืม
นะคะแล้วก็การเป็นอยู่อย่างพอเพียง
ค่ะ
นะคะการเป็นอยู่อย่างพอเพียงนี่ก็ ก็จะดำเนินการตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของ เอ่อเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
นะคะ ก็คือมีการยึดหลักการของความพอประมาณ นะคะ ซื่อตรงไม่ละโมบโลภมาก
อืม
นะคะ แล้วก็รู้จักยับยั้งชั่งใจของตัวเองว่า สมมติว่ามีสิ่งล่อสิ่งเร้าสมัยนี้นะคะว่า
อืม
เอาให้เงินให้นู่นให้นี่นะเด็กก็จะสนใจในสิ่งเหล่านั้นนะคะ
อืม
ซึ่งออกตามสื่อว่าเด็กต้องการโทรศัพท์ที่มีราคาแพงๆ
ค่ะ
คราวนี้วิธีการของเด็กก็อาจจะคิดทำกระทำไปในทางที่ผิด
อืม
นะคะ
ก็คือเรียกว่าหลักสูตรโตไปไม่โกงเนี่ยครอบคลุมความดี ห้า ด้านด้วยกัน ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต การมีจิตสาธารณะนะคะ ความเป็นธรรมทางสังคม การกระทำอย่างรับผิดชอบ รวมไปจนถึงการอยู่อย่างพอเพียงด้วย รับมอบหลักสูตรมาแบบนี้ เราจะถ่ายทอดไปสู่นักเรียนน้องๆในโรงเรียนยังไงบ้างคะท่านผอคะ
ครับในส่วนของโรงเรียนหลังจากที่เราได้รับนโยบาย นะครับว่าเราจะต้องปลูกฝังให้นักเรียนเกิดในห้าด้านนี้
ค่ะ
แล้วทางกรุงเทพมหานครนะครับร่วมกับนิด้าเนี่ยได้จัดอบรมครูในในช่วงแรก
อืม
คุณครูอนุบาลไปถึงระดับชั้นป สาม นะครับ
ค่ะ
จำนวน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมั้งครับ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คนแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงอีกหกร้อยคนหลังจากที่พอ จัดอบรมเสร็จก็นำหลักสูตรที่ได้รับมาเนี่ยนะครับไปไปใช้ นะครับซึ่งในการจัดหลักสูตรนะครับในส่วนของสำนักงานเขตบางพลัดที่เรามีโรงเรียนทั้งหมดนี้สิบเอ็ดโรงเรียนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับมีนักเรียนอยู่ประมาณ สามพัน คนเศษนะครับแล้วก็มีคุณครูประมาณสองร้อยคนเศษ ซึ่งต้องมาช่วยกันผลักดันโครงการนี้หลักสูตรนี้ให้เกิดสำเร็จผลให้ได้เนี่ยนะครับ ในแต่ละโรงเรียนทั้งสิบเอ็ดโรงเรียนนั้นบริบทโรงเรียนที่มันมีมีความแตกต่าง
อืม
นะครับแตกต่างทางด้านคุณครู นะครับแตกต่างทางด้านนักเรียน
ค่ะ
แล้วก็แตกต่างทางด้านของชุมชนเพราะนั้นวิธีการจัดการเรียนการสอนเพื่อนำหลักสูตรนี้ให้ประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยก็ต้องดูบริบทของโรงเรียนตนเอง
อืม
ในบางโรงเรียนนะครับก็ลักษณะบูรณาการ กับกลุ่มสาระสังคม
ค่ะ
หมายความว่าในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้นเนี่ย มีสาระที่เพิ่มเติมเข้าไปที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรโตไปไม่โกงอยู่ในสาระสังคม
อืม ค่ะ
แล้วก็จัดการเรียนการสอนในสาระสังคมในวิชาสังคมศึกษานะครับก็มีเนื้อหาของหลักสูตรโตไปไม่โกงบางโรงเรียนก็จัดอยู่ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับซึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นก็ก็จะประกอบไปด้วยวิชาแนะแนวซึ่งก็สามารถที่จะบูรณาการ
อืม
นะครับในส่วน
ค่ะ
ในส่วนของหลักสูตรโตไปไม่โกงเนี่ยเข้าไปไว้ในส่วนนี้นะครับแต่วันนี้จะขอขอนำเสนอในเรื่องของหลักสูตรที่ใช้ของโรงเรียนวัดเปาโลหิตนะครับ
ค่ะ
ว่าวัดเปาโลหิตนั้นจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งคือของอนุบาล
อืม ค่ะ
นะครับช่วงอนุบาลนั้นจัดลักษณะบูรณาการกับ หกกิจกรรมที่ที่ในหลักสูตรของอนุบาลนะครับซึ่งเราใช้หลักสูตรสองห้าสี่หกเนี่ยนะครับ ในหกกิจกรรมนั้นก็บูรณาการสิ่ง ในหลักสูตรโตไปไม่โกงเข้าไปเนี่ยซึ่งจะประกอบไปด้วยห้าสาระด้วยกันเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่ท่าน
ค่ะ
รักษาการหัวหน้าฝ่ายได้นำเสนอไปแล้วก็คือเริ่มตั้งแต่ไปซื่อสัตย์ไปถึงความพอเพียงเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะบูรณาการจัดกิจกรรมลักษณะของกิจกรรมที่จัดในของอนุบาลก็จะเป็นกิจกรรมลักษณะเพลงเกม
อื
บทบาทสมมุติ
ม
ทำให้เขาเห็นว่าการซื่อสัตย์นั้นเป็นยังไงนะครับนักเรียนออกมาแสดง
ค่ะ
ให้เพื่อนดูยกตัวอย่างอย่างนี้ครับแล้วก็มีเพลงนำเสนอมีเกมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดแล้วก็เข้าไปสู่เนื้อหาในกิจกรรมอื่น
อืม ค่ะ อื
นะเราปลูกฝังสิ่งเหล่านี้เป็นการเริ่มต้นนะครับนั่นคือของอนุบาล
ม ค่ะ
ส่วนของระดับชั้นช่วงที่สองก็คือช่วงประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามอันนี้จะเป็นสาระเพิ่มเติมเลยนะครับแยกเป็นรายวิชาสาระเพิ่มเติมออกมา มีชั่วโมงหนึ่งภาคเรียนก็คือสี่สิบชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นจะหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีวิชานี้เรียนกันหนึ่งครั้งนะครับซึ่งสาระ
อืม
ของหลักสูตรในโตไปไม่โกงก็จะมีครอบคลุมในห้าสาระย่อยที่ว่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตัดเกรดเหมือน
ค่ะ
วิชา ที่ทั่วๆไปนะครับคือมีระดับผลการเรียน สี่ สาม สอง หนึ่งเหมือนกันแล้วก็จะปรากฏผลการเรียนในปพหนึ่งว่าในวิชาโตไปไม่โกงนั้นเนี่ยเด็กปหนึ่งปสองปสามเนี่ยมีผลการเรียนในระดับใดนะครับนี่คือของหลักสูตรของปหนึ่งถึงปสามส่วนของปสี่ถึงปหกครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการไปบูรณาการไว้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
อืม
นะครับ ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็จะประเมินผลเด็กเนี่ยเป็นผ่านกับไม่ผ่าน นะครับเป็นผ่านกับไม่ผ่าน ก็จะมีผลปรากฏในปพหนึ่งเช่นกันว่ากิจกรรมมาผู้เรียนก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นอยู่เป็นของส่วนหนึ่งของหลักสูตรโตไปไม่โกงนะครับ ที่ผ่านกับไม่ผ่านอันนี้ก็คือแนวทางการจัดการศึกษาตามหลักสูตรนะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากกิจกรรมตามหลักสูตรแล้วก็ยังมีนอกหลักสูตรก็มีนะครับที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของโครงโครงการโตไปไม่โกงหรือหลักสูตรโตไปไม่โกงนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
บูรณาการกับ Sport Day นะครับ
Sport Day
คำว่า Sport Day ก็คือนักเรียนจะต้องมีชั่วโมงการออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเด็กอ้วน นะครับเราจะต้องมีการทำให้เขาหายอ้วนนะนะก็มีการออกกำลังกายมีสุขภาพที่ดีก็มีชั่วโมง
อืม มีสุขภาพที่ดี ค่ะ
Sport Day ก็ใช้บูรณาการของโตไปไม่โกงก็ใช้เพลงโตไปไม่โกงนะครับออกท่าทางในตอนเช้าของวันพุธหน้าเสาธง
อืม
ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนขึ้นแล้วก็
อืม
มีการออก คล้ายๆแอโรบิกอะครับ
ค่ะ
ทำนองนั้นนะครับนั่นก็คือเราก็ปลูกฝังในเรื่องของเนื้อเพลง
อืม
เนื้อเพลงของโตไปไม่โกงมันก็เขาก็บอกในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องของเอ่อเรื่องของความพอเพียงมันก็ปรากฏอยู่ในเนื้อเพลงแล้วก็ประกอบท่าทางเข้าไปด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของที่โรงเรียนได้ดำเนินการในปัจจุบันครับ
อืม ก็คือมีทั้งหลักสูตรที่เป็นกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเล่านิทาน หรือว่าเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายอย่างที่ท่านผู้อำนวยการเล่าให้ฟัง
ครับ
หรือว่าจะเป็นแทรกเข้าไปในหลักสูตรเลยว่ามีการประเมินผลเลยว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ทีนี้ในส่วนของบุคลากรเองบ้างล่ะคะ เจ้าหน้าที่คุณครูต้องผ่านการอบรมยังไงบ้างคะ
คือคุณครูที่กรุงเทพมหานครนะครับได้ทำการอบรมให้นะครับเริ่มตั้งแต่คุณครูอนุบาล
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่ที่ที่โรงเรียนนั้นเนี่ยมีคุณครูที่ได้รับการอบรมไม่ได้ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
คือมีช่วงคุณครูอนุบาลได้ได้ได้เข้ารับการอบรมนะครับคุณครูปหนึ่งรู้สึกจะเป็นปหนึ่งถึงป ปหนึ่งปสามปห้ามั้งครับ
อืม
นะครับที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรนี้นะครับแล้วก็นำมาขยายผล
ค่ะ
นะครับให้กับคุณครูในโรงเรียนเพื่อที่จะจัดกิจกรรมโตไปไม่โกง
อืม
ตามตามหลักสูตรโตไปไม่โกงเพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังว่าการที่คุณครูไปอบรมมาและมาถ่ายทอดให้เพื่อนครูเนี่ยมันก็คงไม่เต็มร้อยเหมือนกับที่เขาไปฟังเอง
อืม
ใช่ไหมครับก็อาจจะเกิดการตกตกหล่นระหว่างทางบ้าง
ค่ะ
นะครับว่าข้อสาระสำคัญของหลักสูตรอาจจะขาดหายไปบ้าง ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารแล้วครับที่จะต้องคอยเติมเต็มแล้วคอยดูแลนะครับคอย
อืม
คอยนิเทศติดตามคอยให้ความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ ดำเนินกิจกรรมมากว่า ห้า ปีแล้วเนี่ยค่ะ มีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างไหมคะ ท่านผู้อำนวยการคะ
ในช่วงแรกๆนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าจะมองในภาพรวมแล้วถ้าสามารถที่จะ ตีประเด็นปัญหาของการเกิดปัญหาเนี่ยมองได้มองได้สี่ด้านด้วยกัน
อืม ค่ะ
นะครับเท่าที่สัมผัสนะครับ ด้านแรกก็คือด้านด้านของคุณครู นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่ว่าครูไม่ได้ผ่านการอบรมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความ เชี่ยวชาญ
อืม
หรือความรอบรู้ในเรื่องที่จะ กิจกรรมเหล่านี้ที่จะ ครูทุกคนทำได้เหมือนกันนั่นคงจะยาก
ค่ะ
นั่นก็คือประเด็นที่หนึ่งนะครับเรื่องของคุณครูยังขาดทักษะในบางเรื่องในบางอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองก็ดูเรื่องของผู้เรียนของนักเรียน นักเรียนนั้นเราเริ่มตั้งแต่อนุบาลนะครับนักเรียนอนุบาลไม่ใช่สอนไปถึงเราจะสอนเนื้อหาวิชาให้เขาได้เลยนะครับ ต้องเตรียมความพร้อมทำทั้งกล้ามเนื้อร่างกายต้องอะไรต่างๆให้เขาพร้อมก่อนถึงจะเรียนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของร่างกายยังไม่พร้อมถามว่าถ้าเราปลูกฝังทางด้านจิตใจแบบลุกลุกแรงๆเนี่ย
อืม อืม
มันก็คงไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีบางอย่างนะครับอย่าลืมว่าเด็กกรุงเทพมหานครนั้นคือเด็กที่มาจากหลายที่หลากหลาย นะครับความแตกต่างระหว่างบุคคลนั้นมีเยอะเพราะนั้นการที่เราจะทำให้ทุกคนได้เหมือนกันนี่คงจะยาก
ค่ะ อืม
นั่นคือปัญหาว่าการปลูกฝังนั้นแทบจะต้องทำเป็นรายบุคคลนะครับ
ค่ะ
ถึงจะได้ผลแต่เนื่องจากว่าบุคลากรเราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
ต่อไปนะครับประเด็นที่สามในเรื่องของหลักสูตร
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในช่วงแรกๆนะครับ
อืม
บางทีบางครั้งถ้าคนที่เขาไม่เข้าใจคุณครูครูบาอาจารย์บุคลากรที่ไม่เข้าใจเนี่ย ก็อาจจะมองว่าเออเหมือนเพิ่มภาระให้อีก
อื
แต่จริงๆมันไม่ใช่
ม ค่ะ
นะครับ เพราะจริงๆก็ต้องสอนเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วคุณธรรมจริยธรรมในวิชาหน้าที่พลเมืองสังคม นะในหน้าที่ศีลธรรมก็ต้องสอนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทางด้านที่คุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน แต่ว่าบังเอิญว่าพอหลักสูตร ที่ สร้างขึ้นมาใหม่นี่มันสร้างความโดดเด่น ในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำว่าหลักสูตรอาจจะการที่จะนำหลักสูตรไปใช้เนี่ย ถ้าคนที่ยังยังไม่ได้ไปผ่านการอบรมฟังเพื่อนเล่ามา หรือว่าเพื่อนบอกให้ฟังว่าทำอย่างโน้นทำอย่างนี้
อืม
ไปเขียนแผนการสอนหรืออะไรจัดกิจกรรมไม่ขาดความสอดคล้องอะไรมันก็มีบ้าง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ หลักสูตรนี้เกิดความเสียหายมากมายนัก
อืม
นะครับ ในประเด็นที่สี่คิดว่าที่ที่พวกที่ที่เราพบก็คือว่าในเรื่องของความต่อเนื่องของผู้ปกครองและชุมชน
อืม
ถ้าเขาไม่รับลูกเราเนี่ย รับลูกจากเราเนี่ยคือเราได้ปลูกฝังที่โรงเรียนก็จริง
ค่ะ
คุณครูสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมที่โรงเรียนก็จริง แต่พอสอนเสร็จพอออกจากสามโมงครึ่งออกจากประตูโรงเรียนไปแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองไม่สนใจชุมชนไม่เอาดูแลไปเรื่องต่อ สิ่งที่เราได้มันแค่น้อยนิดตรงนี้มันก็ลืมเลือนไปแล้วครับ พอนักเรียนเข้าไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ออกอยู่นอกโรงเรียน
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราได้ให้ไว้ในโรงเรียนก็หายไปหมด
อืม
ก็คือนี้ตรงนี้ตรงนี้คือขาดถ้ายังขาดความต่อเนื่องในเรื่องของชุมชนตรงนี้ก็ส่วนที่เขาจะช่วยเราได้ก็คือ เครือข่ายผู้ปกครอง
อืม
ที่เขาคอยสอดส่องดูแลนะครับ
ค่ะคือมีหลักสูตรที่ดีจริง
การนี้
แต่ว่าถ้าขาดการดูแลที่ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เรียกว่าผู้ปกครองเองชุมชนต่างๆต้องช่วยกันด้วย
ใช่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับรายการเจาะประเด็นกับหลักสูตรโตไปไม่โกงกันต่อค่ะ